ยิปซี คีรติพาเก๊งเพื่อนซี้เพ็กกระเป๋าเที่ยวทะเล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแก๊งเพื่อนสาวที่ทั้งสวยทั้งแซบกันยกแก๊ง ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องความแซบอีกคนเลยต้องยกให้นักแสดงสาวยิปซี คีรติมหาพฤกษ์พงศ์เพราะว่าส่องอินสตาแกรมของยิปซีที่มีแต่รูปโชว์ความแซบขนาดผู้หญิงด้วยกันยังต้องกดไลค์ให้ความปังของยิปซี และล่าสุดกับภาพทริปที่ยิปซีไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆที่งานนี้บอกเลยว่าแซบยกแก๊งจริงๆยิปซีกับเพื่อนสาวอีกหลายคนและที่คุ้นหน้าตากันดีก็เป็นเพื่อนซี้อย่างสาวปาย สิตาง ซึ่งทริปนี้ดูเป็นทริปที่สนุกมากๆของสาวๆ และความแซ่บแบบไม่แผ่วเมื่อสาวๆ รวมตัวกันอย่างช็อตที่ทุกคนอยู่ในชุดว่ายน้ำสีสันสดใสนั่งเรียงกันบอกเลยว่าไม่รู้จะโฟกัสใครก่อนดีแซ่บทุกคนจริงๆ จ้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews